สวยงามนะครับสำหรับ2เหรียญนี้นะครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ2เหรียญนี้นะครับ ลืมบอกไปครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนั้น ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านจะได้รู้ว่า ราคาของ2เหรียญนี้มันจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่และ2เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไรมั่งทั้ง2เหรียญครับท่าน แต่2เหรียญนี้หายากครับยอมรับว่าไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากแต่ว่า ถึงผลิตจะผลิตเยอะเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้มันหาแทบจะไม่เจอแล้วครับท่าน มันมีเป็นบางคนเท่านั้นครับที่เจอและเก็บไว้ก่อนหน้านั้นครับจะได้เจอเยอะ และบางคนก็ฟุกครับบางวันก็เจอ3ครั้ง3เหรียญซ้อนๆครับวันละเหรียญ2เหรียญอย่างนี้ก็มีครับท่าน มันเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกครับแต่สำหรับผมอยู่กับเหรียญทุกวัน วันละ 400-500 เหรียญครับวันวันหนึ่งนะ ก็ นานๆทีก็จะได้เจอครับอันเจอแน่ครับแต่มันไม่ใช่ว่าจะเจอทุกวันครับบางวันบางครั้งเป็นเดือนบางครั้งเป็นอาทิตย์อย่างนี้ครับบางครั้งก็10 วันอย่างนี้ครับท่านเอาแน่นอนเอานอนไม่ได้ครับ แล้วมาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับเอาเหรียญนี้ก่อนนะครับเนาะมันก็ลักษณะเดียวกันแหละครับเอาเหรียญที่ใส่วิ่งกันดีกว่าครับเนี่ย พอเหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างเหรียญนี้ก็ยัง ไม่ทำการล้างครับแต่มันเงาวับสวยงามมากนะครับเนี่ยมาดูอย่างนี้ครับเหรียญครับ ลักษณะของเหรียญก็2สีนะครับท่านเนี่ย นิกเกิลกับสีทองครับท่าน ต้องพลิกกล้องนิดนึงครับมันถึงจะเห็นชัดเจนโอเคครับเนี่ย นิกเกิลกับสีทองครับท่านเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับท่านแล้วมาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือ ภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับ ส่วนด้านหลังก่อนรัชกาลที่9ครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามโอการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ดูสิครับบรมรูปพระองค์ท่านครับ นี่ครับ สวยงามชัดเจนมากครับ สำหรับเหรียญนี้ครับแล้วมาดูขอบเฟืองครับท่าน ขอบเฟืองครับเนี่ย ขอบเฟืองสลับเรียบครับจะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับที่สังเกตดูดีๆนะครับท่านดูดีๆนะครับเนี่ย สั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยอักษรบิวพ.ศ. 2537 ครับท่าน แล้วก็ตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับสวยงามประการนะครับสำหรับวัดอรุณเนี่ย ส่วนด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกครับ เหรียญปีพ.ศ. 2537 เหรียญนี้น่าเก็บสะสมนะครับผลิตเยอะก็จริงครับแต่ท่านอย่าลืมว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เมื่อ5 ปีก่อนหรือ10 ปีก่อนนะครับท่านเมื่อ5 ปีก่อนผมยอมรับ วันหนึ่งผมเจอเป็น10ครับเจอเป็น10เหรียญเลยครับ ตั้งแต่ก่อนที่ เหรียญรอ10จะไม่ออกมาครับท่าน พอผลิตเหรียญรอ10ออกมาแล้ว หายไปเลยครับไม่รู้ไปทางไหนกันหมดครับได้ยินข่าวว่ากองกระสาบครับ เก็บเข้าคลังไปหมดแล้วครับเนี่ยเก็บเข้ากองกระสาบไปหมดแล้วไปทำลายแล้วทำอย่างอื่นไปซะแล้วแล้วครับเนี่ยสำหรับปี เหรียญ10 บาทเปอร์เซ็นต์เล็กแบบนี้นะครับท่าน แล้วมาดูเหรียญนี้ครับก็เป็นลักษณะเดียวกันครับเหรียญนี้อาจจะสึกหรอ นิดนึงนะครับปีเมื่อกี้ปี2เหรียญนี้ครับ ตัวหนังสือชัดเจนมากครับนี่ครับภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังของรัชกาลที่9ครับท่านสวยงามการนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ดูบรมรูปพระองค์ท่านสิครับโอเคมากนะครับแบบนี้ น่าเก็บสะสมมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับ แล้วเหรียญนี้ขอบเฟืองก็โอเคครับ สวยงามจริงๆครับเนี่ยแต่ยังไม่ได้ทำการล้างแค่นั้นเองครับมันก็เลยเห็น จุดด่างดำเยอะมากไปหน่อยครับ รอยสกปรกเปื้อนเนี่ยเยอะครับแต่เหรียญนี้รู้สึกจะสึกหรอนิดนึงนะครับดูด้าน หลังนี้ครับคือวัดอรุณครับดูสิครับรู้สึกว่าจะสึกหรออีกนิดนึงครับแต่ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ ตัวหนังสือครับคือประเทศไทยอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2536 ครับท่าน36 37ครับไล่กันมาเรื่อยๆครับท่านแต่เป็นผลิตเท่าไหร่นั้นผมจำไม่ได้แล้วครับ เพราะก็ผลิตเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย สองเหรียญนี้นะครับ นี่ครับสองเหรียญนี้ ท่านคิดว่าท่านเป็นนักสะสม ท่านต้องเกิด อยากจะสะสมแบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้าอยากสะสมแบบนี้ ได้เลยครับเนี่ย เก็บได้เลยนะครับไม่ใช่เก็บไม่ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วเก็บเสร็จตลับเรียบร้อยปุ๊บครับอนาคตไม่ธรรมดาครับเนี่ยสำหรับสองเหรียญนี้รุ่งแน่นอนครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ถ้ามีนะครับอย่าลืมนะครับเนี่ย ผมจะบอกอะไรให้นะครับถ้าท่านไม่ดูคลิปท่านไม่รู้ ปีพ.ศ. 2536 นี้สำหรับ UNC แล้วเหรียญหนึ่ง80 บาทครับท่าน80 บาทครับ UNC 80 บาทครับท่านแต่ถ้าผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับปีนี้ครับปีพ.ศ. 2537 เนี่ย ถ้าเป็น UNC ครับก็เช่นเดียวกันครับตกอยู่ที่ 7,000 บาทครับเนี่ยผลิตเยอะกว่าปี 36 เยอะมากเลยครับ 7,000 บาทครับเนี่ย UNC นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2537 เหรียญนี้ครับ 7,000 บาทครับต่อไม่ใช่1เหรียญนะครับ100เหรียญ 7,000 บาท1เหรียญ70 บาทครับท่านพูดผิดครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูคลิปไปเรื่อยจะได้รู้ครับบางครั้งผมก็สับสนพูดกลับไปกลับมาครับ แต่สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วปีพศนี้ครับไม่เยอะครับอยู่ที่20 ถึง 40 บาทประมาณนั้นครับเหรียญนี้เท่าที่ผมดูตกอยู่ที่ประมาณ30 บาทครับสำหรับปีพศ2537 นี้นะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆ ทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ ปี36 8,000 บาท ปี37 7,000 บาท สำหรับ UNC 100 เหรียญนะครับ